ตัดกล้วยพี่น้อง กล้วยคอหัก กล้วยเบือดแห้ง กล้วยคอหักจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กล้วยผู้ขาคอหัก แก่แล้วเนาะพี่น้อง แก่แล้วเนาะ เอาตัดตัดตัดวะนี่ ตัดเอากล้วย ตัดเอากล้วย โอ้ย หาหม่องพี่น้องอยู่พอได้ได้อยู่ เป็นเด้อเด้อเดืองเดืองอยู่พี่น้องเอ้ย หาหม่องพี่น้องอยู่กัน เห็นบ่พี่น้อง โอ้ หนักพี่ได้พี่น้อง หนัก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  ไปหาตัดอีกพี่น้อง ไปหาตัดอีก เดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่นออกจักหน่อย พี่น้องเอ้ย ป้ากล้วยตัวนี้พี่น้อง ป้ากล้วย เนี่ยนี่ห้าหน้าจังตัด ไม้กล้วยสุกคาเคียพญาดิษเพิ่นบ่เอา แห้งถิ่มเน่าถิ่มพี่น้อง มึงคายะสมุนพี่น้อง ปลาคา ปลาคา นี่อยู่รถจากคา คาเกษตรแดงใหญ่เด้อนี่จ้านี่ เกษตรแดงใหญ่เนาะ บ่ได้หดน้ำเพิ่น แต่ว่าน้ำก็มีอยู่ดอกในห้องก็ได้ พอปลูกพอยายอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งเอาพุ่น ต้นข่ายาสมุนท่วมหัว เกษตรแดงใหญ่เด้อจ้าเด้อ ไปเลาะชมป่ากล้วยนำกัน โอ้ ข่าก็ได้ พอปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย พอปลูกพอยายแล้ว ป่ากล้วยหกหกพี่น้อง ยายสมุนบ่ได้มาหม่องนี้เนาะ อยู่แต่บ้านเฮ็ดแต่คลิป ฮอดยามมาเฮ็ดคลิปก็ไปเฮ็ดแต่อยู่ทุ่งนา มาถ่ายคลิป ถ่ายคลิป มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งป่ากล้วยหกหก กล้วยงามๆอันที่ตัดไปนั่น เพิ่นก็นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นเป็นต้นเก่าแล้วเพิ่นก็บ่งามแล้ว ตะกี้เพิ่นเป็นต้นปลูกไม้เนาะ ปลูกไม้นี่เพิ่นก็สิงามคัก โอ้ลบมาเข้ากอไผ่ซะพี่น้อง มากอไผ่ หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุง หน่อไม้อันนี้ก็จะมันแมงดี พาพี่น้องชม แล้วมาหกเถอะพี่น้องรอดไปนี่ก่อน รอดปลารอดปลา ขากล้องผู้ขากับปิ้นหน้าปิ้นหลัง พี่น้องก็สิไล่ตาและล่ะ บ่พี่น้องชมวิว จังซี่แหละพี่น้องทงไฮ่ทงนาเฮาเนาะก็มีหนองสาปลามีสองสาพี่น้องอันนี้สาอยู่ข้างเถียง เถียงนาเฮา กูบกม่วง อันนี้เป็นบกม่วงอันอิหยังก่อนละพี่น้อง สามฤดูสมัยโบราณแหม่หน่วยหน่วยหน่วยน้อยๆซ้ำไข่นี่แหม่พี่น้อง บกม่วงสามฤดู แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นเป็นหน่วยเพิ่นว่าสามฤดูเพิ่นเป็นแต่เที่ยเดียวบัดเพิ่นบ่เห็นเป็นอีกพี่น้อง เดี๋ยวสิท่าเบิ่งเพิ่นอีกเขาก็เนาะว่าเพิ่นสิเป็นหมากสามฤดูบ่ เอาต้นนำเขาเจ้ามาอั่นของเขาเจ้าเป็นเบิดปีบัดหาเฮามาปลูก ก็คือเป็นเที่ยเดียวปีหนึ่ง เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเว้าสู่ฟัง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า